ก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง Ggk Gamer นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเซิร์ฟ DaZone TH นะครับ เป็นเซิร์ฟของเสียต้นละมั้ง ผมก็ไม่รู้จักหรอก <laughs> แต่เห็นเวลาบอกให้ติดต่อแอดมันมีขึ้นนะครับ อะไรเนี่ย คุณได้รับเงิน 10,000 จากอะไรวะอ่านไม่ออก อ้าวอยู่ดีๆผมก็ได้รับเงินเฉย ดวงดีเกิน หรืออาจจะได้รับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะสำหรับเด็กใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟ ก็เราก็เกิดมาตรงเมือง SF นะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้เพื่อจะขึ้นรถบัสไปเมือง LS เพื่อรับของเด็กใหม่นะครับ แต่สำหรับใครที่เกิดที่เมือง LS แล้วก็ไม่ต้องขึ้นรถบัสให้เสียเวลานะครับ แต่ผมเกิดตรงนี้ไงผมก็เลยต้องมาตรงนี้นี่นะครับ เมืองกลางนะ นี่ LS นะครับ นี่เราก็มาตรงนี้ให้เราวิ่งมาตามผมเลยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงมันออกมาจากภายนอกนะครับ ผมก็อัดคลิปอยู่ในบ้านนะ นี่เราก็จะเจอนะครับ พนักงานแจกของขวัญ ให้เรากดกระโดดไป2ครั้งนะปุ๊บนี่คุณได้รับเงิน 5,000 หากมีอะไรติดต่อแอดมิน เอา GDR แต่งเปล่าเดี๋ยวเสกให้ อ้าว ดูเหมือนแอดมินจะกำลังส่องผมดูกำลังส่องดูผมอยู่นะครับ ก็ว่าทำไมได้รับเงิน แอดมินนี่ว่า อ๋อ แอดมิน ID 3 แต่ก็ช่างมันเถอะ ผมจะมาสอนทำงานสักหนึ่งงานก็แล้วกันนะครับ จะมาสอนทำงานอาชีพถูกกฎหมายเนาะ เอาเป็นอาชีพฆ่าไก่ก็แล้วกันนะครับ อาชีพฆ่าไก่ ไหนเอ่ยฆ่าไก่ฆ่าไก่ นี่ข้อที่8นะครับ เลือกไปที่ฆ่าไก่ นี่ก็จะขึ้นในแผนที่นะครับ นี่ จุดนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนวาร์ปไปเลยนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ เราก็มาถึงจุดฆ่าไก่แล้วนะ กว่าจะมาถึงโอ้โหโคตรนานนะครับ บอกตรงๆ นี่นะครับ ก็ให้เรายืนไปแบบนี้จนกว่า มันจะทำจนเต็มนะครับ นี่รอไปเลยนะครับ มันก็จะบอกคนได้รับเนื้อไก่บวก1นะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่ามันจะเต็มนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปยาวๆเลยเนาะ ดูเหมือนผมจะมีเพื่อนทำด้วยนะ ID 2 นะ ตอนนี้เดี๋ยวดูคนเล่นในเซิร์ฟก่อนก็แล้วกันเนาะ มีอยู่4คนนะครับ รวมกับผม ตอนนี้ผมเต็มแล้วนะครับ เนื้อไก่เรา มันบอกคุณมีเนื้อไก่ครบ50แล้ว กรุณาไปแพ็ค นี่ พอเราเต็มแล้วให้เราไปแพ็ค นี่ให้ขี่มาตรงนี้เลยนะครับ มันอยู่ใกล้ๆกัน นี่มาตรงนี้เลย มาตามผมเลยนะครับ มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ จุดแพ็ค จุดแพ็คกับจุดแล่เนื้อมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่เราก็จะ ทำเสร็จแล้วนะครับ แพ็คเสร็จแล้ว แล้วให้เราแพ็คเสร็จเราทำไงต่อใช่ไหม ทับ GPS นะครับ ทับ GPS ไป ค้นหาอาชีพถูกหมายไปที่ฆ่าไก่นะครับ แพ็คขายเนื้อไก่ ขายไก่ครับปุ๊บนี่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ผมอยู่ใกล้ ใกล้ตรงนี้เกินไปนะครับ ทำอีกครั้ง ทับ GPS อีกครั้งหนึ่ง จนกว่ามันจะขึ้นในแผนที่นะครับ ทำไปเลย เอาฆ่าไก่อยู่ไหน ขายไก่ เอาอะไรนี่ผมงง เดี๋ยว อาชีพ ฆ่าไก่ ขายไก่ อ้าว แป๊บหนึ่ง เอ้า ผมงงเลย อะไรเนี่ย อ๋อ สงสัยมันจะติด คนคนนั้นละมั้งครับ เอาเป็นว่า ให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่ ผมก็จะมาร์กในแผนที่ให้เนี่ย ประมาณตรงนี้แล้วกัน นี่ ให้เราขี่รถมาตามผมเลย นี่ ขี่รถมาตามผมเลยก็แล้วกันเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ เพราะผมทับ GPS ไม่ติด แต่ทุกคนอาจจะทับติดนะครับ แต่ผมทำไม่ติด นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ขายไก่ นี่ตรงนี้เลย นี่นะครับ ที่ขายไก่ นี่ให้เราลงจากรถแล้วก็ขายไก่ นี่ยืนไปเลยครับ โอ้โห ขายไก่เงินเยอะมากครับ 250 ต่อ 1 แพ็ค แนะนำสำหรับเด็กใหม่เลยนะครับ มาทำอาชีพนี้รวยกันแน่นอน สำหรับ อาชีพขายไก่ก็คงมีแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย